ออกเดินทางแล้ว จะได้เจอกันในวันที่สูญเสียอีกละ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ไม่ดีมันจะ ไม่มีโอกาสได้ไปหาไปเจอกันเลยหรือ เซ็งเนาะ ไม่เป็นไรค่อยๆขับไปฝนก็ตกด้วย ถือว่ามีโอกาสไปทำธุระทำฟงทำฟันทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองด้วยละกัน เพราะว่า เฮ้ยก็ไม่ได้อยากเจอกันในเหตุการณ์แบบนี้อยากเจอกันดีๆแหละ รวมหมายถึงทุกๆคนด้วยนะ อันนี้แหละ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าขับยาวไกลเก่งมากบ่อยมาก เหนื่อยมาก ก็ไม่เป็นไร ก็สู้กันต่อไป ช่วงนี้ขับเก่ง เหนื่อยนิดหน่อยอดทน ไปเดินทางครับผม คลิปเมื่อคืนเดี๋ยวรอว่างๆเดี๋ยวตัดลง เอาวันนี้ก่อนเนาะ เติมพลังก่อนไปต่อ ดูสภาพ ต้องใส่ชุดที่สบายที่สุด เสื้อนี้เป็นทางการละพร้อมเข้างานใครสังเกตบอกเขาเสีย ตอนนี้ปวดขามาก ที่เล่นเมื่อวานหนักมากแล้วไปกินชาบูอ่ะอ๋อปวดขาสุด ไปหาพี่นกแก้ว เติมพลัง อันนี้แหละ ครึ่งทางแล้วฮะแวะฉี่ ต้องขับไกลๆแล้วค่อยมาฉี่ โอเคห้องน้ำระหว่างรอเพื่อนมาถึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าบ้านเลย พามาชมบรรยากาศก่อน ดูแดด ไม่มีคน น้ำก็ ลงไปเยอะมีสันทรายขึ้น ไม่ได้มานานมาก เปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วก็ จำทางเข้าไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ก็ทะลุอะไรมาก็ไม่รู้มั่วไปหมด ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะ ยังชิลอยู่กับบ็อกเซอร์ มานั่งศาลาประจำ <laughs> ไม่ได้เข้าไปทางบ้านสามหลัง เมื่อย พาไปเดินริมน้ำดีกว่า เดินเล่นนิดนึงเดี๋ยวเข้าบ้านละ คนไม่มีเลยอะ หรือว่าเขามีแบบนี้แหละก็ไม่รู้ มันปุ๊บมันเป็นโรคอะเนาะเขาก็ไม่ค่อยมากันหรอก นั่งรับลมสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปละ โอเค ร้านข้าวลพบุรีดูสิ ทางเข้าลึกลับมากจะบ้าบอคอแตก กว่าจะเดินหาได้นี่วนไปหนึ่งรอบเหมือนแก้บน แล้วขาลงนี่ห้ามเมานะเมาหัวทิ่ม
เล็กแหละไม่ให้ทาโปงทาแป้ง
มางานศพจริงๆนะเว้ยไม่ได้ล้อเล่นแต่ว่า มาแวะเที่ยวดูหนังด้วย ออกเดทสองคน
ออกเดท
ขากลับค่ะเรากำลังจะกิ้งลงบันไดกันนะคะเบียร์สองโป ไม่ยอม ไม่เมาเฮ้ยไม่เมาเฮ้ยจับเราเฮ้ยจับเราเฮ้ย หมดวันแล้วนะจ๊ะวันนี้กลับบ้านแล้วพร้อมไปที่พัก ออกมาจากร้านแล้ว
อ้าวทำไม
ตายเยอะไหม สองโปเอง ไม่เยอะหรอก สว่างแล้วเนี่ยหลังจากฉี่ เรียบร้อย คุยกับแม่ซื้อเลยนะ <laughs> แม่ฉี่ปั๊มกลับบ้าน ไปพักผ่อน แต่อัธยาศัยตอนนี้ตุดเปียกมาก ถึงที่นอนแล้วนอนแล้วนะ
ใครเลยอะไรอย่างเงี้ย อนุ
<laughs>